ครับรีวิวนะครับ ตัวนี้จะเป็น TS 700W นะครับ ล้อเดียวคูโบต้านะครับ สภาพรถโดยรวมสวยมากครับ เครื่องดีนะครับ ลูกเล่นไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ ครบสมบูรณ์แบบเลยนะครับ เดินหน้า3เกียร์ไปหลัง1เกียร์ไปพวนได้ทุกรูปแบบนะครับ ติดตั้งก่อนหน่อย นะครับ จะตีเดินหน้าย้อนหลังได้หมดนะครับ เหมาะกับลักษณะ ร่องมันนะครับร่องข้าวโพดนะครับ หรือคนที่ใช้ ล้อเดียวในพื้นที่กว้างๆนะครับ ต้องการให้งานเสร็จไวๆอะไรเงี้ยนะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดคนเคยใช้จะรู้เลยนะครับ มันเป็นอันดับหนึ่งของล้อเดียวแล้วนะครับ สินค้าหายากมากๆนะครับ สภาพสวยนะครับ ใบพวนครบนะครับ มี2แถวนะครับ เคยเจอบางคันก็ถอดออกนะครับ อันนี้ไม่ต้องพูดถึงนะใบพวนครบนะครับ ตีย้อนได้นะครับ เลยตีตามเข็มนี้ตีทวนเข็มนะครับ มีช้าเร็วอีกต่างหากนะครับ คือพูดง่ายๆคือรุ่นนี้คืออันดับหนึ่งของล้อเดียวเลยนะครับ ช่วงก่อนหน้านี้มีคนถามเยอะเลยนะครับ ไม่มีสินค้านะครับช่วงก่อนหน้านี้ ตอนนี้สินค้ามาแล้วนะครับ โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ ท่านใดสนใจแจ้งได้นะครับ สินค้าดีมากครับขอบคุณครับ